คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเป็นสมาชิกครับ คลิปนี้ครับมีสูตรเก่าเล่าใหม่สูตรสุดท้ายครับ มาฝากมาแบ่งปันกันนะครับ ในคลิปนี้ เด่นบนครับเข้ามางวดที่ผ่านมาสวยงามมากครับ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ก็คงจะเป็นสูตรใหม่นะครับพรุ่งนี้เริ่มต้นสูตรใหม่แล้ววันนี้ก็วันที่สิบเก้า ทำสูตรเก่าเล่าใหม่อยู่สี่วันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเราเข้าเข้าเข้ามาชุดสามตัวบนศูนย์ห้าหนึ่งตรงๆนะ หนึ่งในนั้นของ สี่ห้า สูตรก็จะเป็นสูตรเด่นบนนี่แหละ เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ด้วยนะ มันหนึ่งดาวต่อไปก็จะสองดาวแล้วอยู่กับเรามาสองงวดแล้ว งวดที่แล้วก็เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่นะครับคือสูตรที่เข้ามาแล้ว อยู่บนช่องเราสองงวดก็หนึ่งเดือนแล้ว ลองดูจะเป็นยังไงจะได้ สามดาวหรือเปล่า ตอนนี้ได้แค่สองดาว งวดก่อนได้หนึ่งดาวสิบสาม งวดติดนะต่อไปก็สิบสี่งวดติดสองดาว งวดที่แล้วสิบหกตุลาคม คำนวณกันเนี่ยศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด ออกศูนย์ห้าหนึ่ง สองแปดหก ศูนย์ห้าหนึ่ง สามแปด เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งหน่วยกับตำแหน่งร้อยบน ก็เหลือเฟือเลยสำหรับเด่นบนนะ ใช้แค่ง่ายๆครับใช้แค่หลักสิบเนี่ยไปบวกหนึ่งหนึ่งหกคงที่ หลักสิบงวดที่ผ่านมาสิบหกตุลาคมก็ใช้วันที่หนึ่งตุลาคมเฟ้นหาสิบหกตุลาคม หลักสิบได้เก้า บวกหนึ่งเป็นสิบเอาเลขศูนย์ ศูนย์เดินหน้าหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งเดินหน้าหกได้เจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดออกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เข้าร้อยบนหนึ่งเข้าหน่วยบน เรียบร้อยสวยงามสุดนี้ จะย้อนดูให้นิดนึงชื่อเต็มๆมันแต่ก่อนมันชื่ออ่าโค้งสุดท้ายร้อยบน เนี่ย ใช้แค่หลักสิบ ไปบวกหนึ่งหนึ่งหกคงที่นะ ตอนงวดตอนเอามาใหม่ๆเลยนะดูสังเกตนี่ผลการออกนี่ซะ ผลการคำนวณแต่นี่ผลการออก สามสี่ศูนย์ออกสี่ศูนย์สามนี่แค่งวดแรกก็เข้าสามตัวบนเลย ต่อมาเลขแปดเข้าหน่วยบนสามเก้าสามแปดเลขแปดเข้า เลขสี่เข้าสิบร้อยบนสี่สี่หก ห้าเข้าหน่วยบนศูนย์เก้าห้า เจ็ดเข้าหน่วยบนห้าหกเจ็ดนะครับเจ็ดเข้าหน่วยบนเก้าหกเจ็ด แปดเข้าหน่วยบนสองห้าแปดหกเข้าหน่วยบนสองแปดหก เก้าเข้าสิบบนสามเก้าหนึ่ง หนึ่งเข้า สองตัวบนแปดหนึ่งหนึ่ง เก้าเข้าสิบร้อยบนเก้าเก้าเจ็ด นะครับแล้วก็ศูนย์เข้าร้อยบนศูนย์แปดสาม อันนี้มางวดวันที่เท่าไหร่นะครับหนึ่งตุลาคม คำนวณกันเก้าศูนย์หกออกแปดเก้าสาม เก้าเข้าสิบบน จากศูนย์งวดนี้นะครับหนึ่งตุลาคมก็มาเป็นสิบหกตุลาคม งวดที่ผ่านมาล่าสุดก็มาเป็นหนึ่งดาว คำนวณกันศูนย์หนึ่งเจ็ด หกศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เข้าร้อยบนหนึ่งเข้าหน่วยบน เข้าทั้งสองตัว เดินหน้าต่อเนื่องไปครับ ไม่มีอะไรมากมายเลยครับเด่นบน สองดาว สถิติสิบสี่งวด หนึ่งพฤศจิกายนใช้แค่หลักสิบนี่แหละครับ บวก หนึ่ง หนึ่ง หกคงที่นะ หลักสิบคือเลขห้าบวกหนึ่งได้เลขหก หกเดินหน้าหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามได้เลขสาม รอผล เราได้แล้วครับเด่นบน สิบสี่งวดได้เลขหกเลขเจ็ดเลขสาม รอผล ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสูตรเก่าเล่าใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำสูตรใหม่กันวันพรุ่งนี้วันนี้วันที่สิบเก้าวันพรุ่งนี้ยี่สิบจะเริ่มสูตรใหม่แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย